รีวิวเปิดกล่อง GoPro Hero ไนน์ Black สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง June Story Channel อีกครั้งนะคะ วันนี้จูนจะมารีวิวแกะกล่อง GoPro Hero ไนน์ Black กันนะคะ ก็วันนี้ท้องฟ้าครึ้มไม่ค่อยมีแสงนะคะ ก็แต่งหน้าสดออกมา รีวิวกันให้เห็นนะคะ ก็จูนก็ได้สั่งเจ้า GoPro ตัวนี้นะคะ ออนไลน์นะคะ ช่วงคริสต์มาสที่ผ่านมานี่เอง เพื่อเป็นของขวัญวันเกิดให้กับตัวเองนะคะ ก็ประมาณ สี่ วันก็ถึงนะคะ ถือว่าเร็วมากนะ สั่งช่องทางของเว็บไซต์ Amazon นะคะ ไม่ได้สั่งจากเว็บของ GoPro โดยตรง แต่จริงๆแล้วก็แนะนำให้สั่งจากเว็บของ GoPro โดยตรงนะคะ เพราะถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรก็จะสะดวกในการเคลมนะคะ หรือว่า return นะคะ มาดูกันนะคะว่าข้างในมีอะไรบ้าง นี่เลย ไม่ได้เอากรรไกรมาด้วย แกะยากนิดนึงนะคะ กล้อง GoPro Hero ไนน์ นะคะ ก็จะแตกต่างจาก GoPro แปด นะคะ เพราะว่าจะเป็นแถมกล่องผ้านะคะ ที่มีซิปนะ ซึ่งของ GoPro แปด ก็จะเป็นพลาสติกแข็งๆนะคะ แล้วก็ ประมาณนี้ นะคะ เปิดมาข้างในนะคะ มาดูกัน ด้าน นี้นะคะ ก็จะมีประมาณนี้ มีตัวกล้องนะคะ แบตเตอรี่สายชาร์จนะคะ แล้วก็ คู่มือนะคะ ในการ ติดตั้งนะคะ นะคะ แบตเตอรี่ของเขานะคะ ก็จะมีขนาดที่เบานะคะ ซึ่งขนาดมันจะใหญ่กว่าของ GoPro แปด นิดนึงนะคะ ใช้ด้วยกันไม่ได้นะคะเพื่อนๆ ประมาณนี้เลย แล้วก็จะมี ตัวเหมือนตัว ไว้เชื่อมกับพวก selfie stick หรือว่า เอาไว้แบบ ตั้งไว้ตรงหน้ารถหรือว่า หมวกกันน็อกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็จะแถมตัวนี้นะคะ เป็น เอส ดี card นะคะ หกสิบสี่ กิกะไบต์นะคะ ยี่ห้อ SanDisk นะคะ แล้วตัวนี้ก็คือ Digital Reader นะคะ เอาไว้สำหรับเวลาที่เราอยากแบบ เอาภาพไปลงในคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ย ก็จะสะดวกนะคะ สำหรับเซตนี้ก็ มีประมาณนี้นะคะ ตัวใส่ ยู เอส บี ของเขานะคะ ก็ จะแถมมาด้วยแต่ว่าตัว เต้าเสียบอะค่ะ ก็เขาไม่ได้ให้มาเนาะ แต่เราก็สามารถใช้กับเต้าเสียบที่เรามีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของ Android หรือ iPhone ก็ตามแต่นะคะ แล้วตัวนี้ก็เป็นตัวยึด ไปกับ ตัวที่เขาแถมให้มานะคะ นี่นะคะ ก็ตัวที่จูนซื้อมานะคะ เขาก็จะขายคู่กันกับ เอ่อ กล่อง accessory นะคะ ซึ่งข้างในนั้นจะมีอะไรเรามาดูนะคะ ก็มีพวกขาตั้งกล้องสติกเกอร์นะคะ หรือว่า อ่า เคสกันน้ำด้วยนะ แต่ว่าในตอนที่เราแบบเลือกซื้ออะ มันมีภาพของเคสกันน้ำนะ แต่พอเปิดออกมานะคะ ก็รู้สึกว่าจะหาไม่เจอนะคะ ก็สั่งทางออนไลน์บางครั้งก็จะประมาณนี้เนาะ อันนี้นะคะก็คือถ่ายจากกล้องมือถือนะคะ ก็มือหนึ่งก็พยายามเปิดซิปเปิดกล่องก็จะลำบากหน่อยนะคะ มือหนึ่งก็ถ่ายวิดีโอไป <laughs> ก็ลำบากนิดนึง วันนี้ไม่ได้เอาขาตั้ง กล้องมานะคะ นะคะเพื่อนๆในการถ่ายแบบอย่างเงี้ยที่จะต้องแบบแกะกล่องหรือว่าจะต้อง เอ่อ เหมือนทำกับข้าว cooking vlog อะไรอย่างเงี้ย แนะนำให้ใช้ขาตั้งกล้องนะคะ ก็จะ ก็จะได้ภาพที่นิ่งกว่านี้นะคะ อันนี้ถ่ายจาก กล้อง iPhone X Max Pro นะคะ ก็จะได้ภาพก็จะสั่นๆนิดนึงนะ มาดูกันนะคะ เขาก็จะแถมเป็นตัวใน ในกล่อง accessory นะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นประมาณว่าติดไป อ่า เราสามารถติด GoPro เราไปที่ต้นแขน หรือข้อเท้าอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็นตัวหนีบสำหรับ เอ่อ อะไรที่มันเป็นแบบบางๆแข็งๆนะคะ แล้วก็มี spare part นะคะ ที่เป็นตัวสกรูที่ใช้ติดกับ accessory เหล่านี้ อันนี้ก็จะใช้สำหรับในรถนะคะ แล้วก็มีสติกเกอร์นะคะ หลายอันมาก เพราะว่าเวลาที่เราแกะใช้สติกเกอร์แล้ว อ่า พอใช้ไปนานๆเนี่ย มันก็สติกเกอร์ก็จะหลุดได้นะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะแถมมาหลายอันนะคะ อันนี้ก็ตรงน่าจะเป็นหัวเข่านะคะ มันจะเป็นนูนๆนิดนึง เพราะว่าเจ้ากล้อง GoPro เนี่ย ข้อดีของเขาก็คือจะกันสั่นนะคะ ภาพที่ได้ก็จะ smooth ขึ้นนะคะ แต่ถ้าเราใช้มือถือเนี่ย อ่า มันจะอาจจะสั่นกว่านี้นะคะ นี่ก็คือข้อดีของ GoPro อันนี้ก็จะเป็นเทปนะคะที่แถมมานะ แล้วก็มีถุงผ้าสำหรับใส่ accessory เวลาที่เราออกไปข้างนอกเราไม่ต้องถือ อ่า กล่องผ้าอันใหญ่ไปด้วยนะคะ ก็แค่ อ่า หยิบใช้ใน อ่า accessory ที่เราต้องการในวันนั้นๆนะคะ อันนี้คือ ไม้ selfie stick นะคะ ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ นี่หน้าตาของเจ้า GoPro Hero Black ไนน์ นะคะ ก็จะมีกล้องหน้านะคะ ก็เหมาะสำหรับไว้ถ่าย vlog นะคะ หรือว่าเซลฟี่นะคะ เพื่อที่เราที่จะได้แบบรู้ว่า เอ้ย ตอนนี้เราอยู่ใน center ของ ของจอหรือเปล่า ก็จะทำให้ได้ภาพที่มีคุณภาพ แล้วก็ เราโฟกัสได้มากขึ้นนะคะ GoPro Hero ไนน์ เขาเป็น Active Camera นะคะ ข้อดีของเขาก็คือเวลาที่เรามีอะไรที่แบบ Adventure มากๆเนี่ย เขาก็จะถ่ายภาพออกมาได้smooth มากนะคะ แล้วก็มีหลายฟังก์ชันให้เราเลือกถ่ายนะคะ อันนี้ก็จบไปแล้วนะคะ แล้วก็ พอหลังจากจบ vlog นี้แล้วก็ปกติก็วันว่างนะคะ จูนก็จะพยายามออกกำลังกาย เพราะว่าปกติแล้วเป็นคนที่สุขภาพไม่ค่อยดีนะคะ ก็จะพยายามออกกำลังกายให้ได้อย่างน้อย สองถึงสาม ครั้งต่ออาทิตย์นะคะ แค่ยืดเส้นยืดสายอย่างนี้ก็ ก็ดีแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ก็อยู่หลังบ้านนะคะ มีบ้านอาจจะเก่านิดนึง แต่ว่ามีสาย สระว่ายน้ำเล็กๆ แล้วก็มีพื้นที่ให้เราได้ออกกำลังกายนะคะ ก็ ก็ถือว่าโอเคนะคะ วันหยุดก็ดีกว่าที่เราจะออกไปข้างนอกนะคะ จิมก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยจะปลอดภัยนะคะ นี่ก็กำลังปั้นกล้ามนะคะ สร้างกล้ามเนื้อให้กับตัวเองให้มากขึ้นนะคะ แล้วก็พยายามปั้นสะโพกอยู่นะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาฟิตหุ่นไปด้วยกันเนาะ แล้วสำหรับคลิปรีวิวกล้อง GoPro ไนน์ Hero ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวอาจจะมีคลิปต่อไปนะคะ ว่ารีวิวว่าแบบหลังกัดหลังจากที่ได้ใช้งานแล้วรู้สึกยังไงนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ June Story Channel ด้วยนะคะ